โอเค สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาด้วยหัวข้อของ โชคลาภเนาะว่าใครบ้างที่ กำลังจะมีโชคลาภเข้ามานะครับ มาดูซิว่าในช่วงนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าตัวคุณเนี่ยกำลังอยากลงทุนหรือว่ากำลังอยากจะ ทำอะไรที่จะเป็นการงอกเงยเนี่ยของสินทรัพย์อะไรเงี้ยนะครับ ตัวคุณจะมีโชคลาภหรือเปล่านะครับ ซึ่ง สามารถเลือกการ์ดได้เลยนะครับ มาจากการ์ดใบแรกก่อนละกันนะครับ การ์ดใบแรกขออนุญาตสับ การ์ดแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับ จัดไปพระตรีมูรติโอเค อืมถือว่าเป็นไพ่ใบที่ดีเลยนะครับสำหรับคนที่ได้การ์ดใบแรก ต้องบอกไว้เลยว่าช่วงนี้ถ้าคุณคิดจะลงทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์หรือว่าในเรื่องของ การที่เขาเรียกว่าเสี่ยงดวงอย่างเงี้ยฮะ บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ดีมากสำหรับตัวคุณ เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยตัวคุณพลาดโอกาสอะไรหลายๆอย่างนะครับในหลายๆโอกาสอย่างเงี้ย คือเงินแสนเงินล้านเนี่ยบางทีเนี่ยมันผ่านหน้าคุณไปแล้วเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสที่ดี เป็นโอกาสที่ดีที่สุดเลยต้องพูดอย่างนี้ว่าเพราะว่าตอนนี้นี่เป็นช่วงที่แบบ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยต่างยินดีปรีดามีคนอวยพรให้คุณมีคนที่แบบ อยากจะให้คุณประสบความสำเร็จมีคน จับตามองคุณว่าคุณจะทำสิ่งสิ่งนี้สำเร็จหรือไม่นะครับ ต้องบอกไว้เลยนะครับว่า ยิ่งมีพระตรีมูรติเนี่ยเทพแต่ละองค์เนี่ยล้วนแต่ เขาเรียกว่าเป็นเอกแห่งแต่ละด้านนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกไว้เลยว่าตัวคุณเนี่ย ได้ ได้รับพร ในการที่จะให้คุณประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะครับในช่วงระยะเวลานี้ ต้องบอกไว้เลยว่าถ้าเผื่อว่าคุณเนี่ยอยากได้เงินทองทรัพย์สินหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับด้านโชคลาภต้องบอกไว้เลยว่า คุณเนี่ยเป็นคนที่โชคดีมากนะครับในช่วงนี้อืม เพราะว่า ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ตัวคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะที่ ผ่านเรื่องราวของการแบบว่าแข่งแย่งการชิงดีชิงเด่นการที่แบบ เจอคนอื่นที่แบบ เขาไม่ค่อยชอบหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มา แบ่งผลประโยชน์ไปโดยที่แบบเราไม่ได้ยินยอมอย่างนี้นะฮะ ต้องบอกไว้เลยว่าคุณผ่านช่วงเวลาแห่งความเจ็บปวดผ่านช่วงที่เรียกว่า ของรักของตัวเองเนี่ยโดนคนอื่นขโมยไปหรือว่าโดนเอาไปต่อหน้าต่อตานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวคุณเนี่ยบางทีก็ไม่สามารถแก้ไขสิ่งนั้นได้นะครับ แล้วก็ไม่สามารถแย่งชิงสิ่งนั้นคืนมาได้ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ ในการที่คุณจะลงทุนหรือจะทำ ทางด้านการเงินนะฮะ ต้องบอกไปเลยว่า ดีมากนะครับ พระพิฆเนศ Prince of Coin โอเค Prince of Coin เนี่ยถือว่าเป็น หนึ่งในไพ่ใบหนึ่งที่ดีมากเลยในด้านการเงินการลงทุนนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภนะครับ ตัวคุณเนี่ยคิดถึงเรื่องโชคลาภคิดถึงเรื่อง อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ถ้าจะจะเรียกว่าทั้ง วิธีการหาเงินโดยแบบวิธีการที่คนอื่นเขาไม่เคยคิดอะไรเงี้ย คุณมีความคิดอันบรรเจิดมากในการที่จะทำให้สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยหรือว่าเงินทองงอกเงยนะครับ ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าคนที่จะคิดได้แบบคุณเนี่ยมันมีน้อยมาก แต่ประเด็นก็คือ ตอนนี้เป็นช่วงโอกาสเหมาะสมที่สุดเลยนะครับ ในการที่คุณจะเริ่มทำอะไรเป็นสิ่งใหม่ๆในการหาเริ่มต้นหรือว่าการลงทุนนะครับ บอกไว้เลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมากนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก เพราะว่า แนวคิดเนี่ยด้านการลงทุนเนี่ยคุณมีอยู่แล้วในหัว พระรามคืนสู่ราชสมบัติ เป็นไพ่ใบหนึ่งที่ดีนะครับ เพราะว่าต้องบอกไว้เลยว่า สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณเคยสูญเสียมันไป สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณแบบ ประสบพบเจอมาแล้วคุณรู้สึกไม่ค่อยชอบอย่างเงี้ย นะครับ หรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแบบอุปสรรคบอกเลยว่าคุณจะผ่านมันไปได้ แล้ว คุณเนี่ยก็จะได้สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณหมายปองเนี่ยคืนมานะครับ จากสิ่งที่สูญเสียไปเนี่ย คุณก็จะเป็นแบบ จะได้แบบทั้งต้นทั้งดอกเลยนะครับ ในสถานะที่เรียกว่าด้วยความที่เรียกว่าความเหมาะสมนะ อืม แต่โปรดระวังไว้อย่างหนึ่งนะครับ ว่า ในตอนช่วงตอนท้ายๆเนี่ย ถ้าเผื่อว่าคุณเนี่ยคิดที่จะลงทุนหรือคุณมั่นใจแล้วเนี่ย ก็ผมว่าก็ไม่มีอะไร น่าแปลกประหลาดใจนักนะ แต่ว่าถ้าเผื่อว่าคุณเริ่มไม่มั่นใจเนี่ย หรือว่า คุณมีความโลภมากเกินไป คราวนี้แหละมันจะส่งผลตรงกันข้ามนะครับว่าการที่เมื่อคุณโลภมากเกินไปเนี่ย มันจะทำให้ผลลัพธ์เป็นการตรงกันข้าม เพราะฉะนั้น คุณต้องรู้จักคำว่าพอบ้างนะ คุณจะต้องรู้จักคำว่าพอเพียง คุณจะต้องรู้จัก รู้ว่า limit ของตัวเองอยู่ตรงจุดไหนนะครับเพราะต้องบอกไว้เลยว่าพิเภกถูกเนรเทศเนี่ยถ้าเป็นด้านหมวดการเงินเนี่ยต้องบอกไว้เลยนะครับว่าตัวคุณเนี่ย โปรดระวังไว้ด้วยว่า สิ่งที่คุณมีอยู่เนี่ย นะครับอาจจะ สูญเสียไปเกือบหมดก็ได้จากการที่คุณเนี่ยไม่รอบคอบการที่คุณเนี่ยมีอยู่แล้วแล้วก็อืม ในอนาคตนะมีอยู่แล้วแล้วก็ไปทำให้มันแบบ อาจจะโดนเขาเรียกว่าอะไรอะแชร์ลูกโซ่อาจจะโดนแบบ <coughs> การลงทุนที่ไม่ใช่การลงทุนจริงๆอะไรเงี้ย นะครับโปรดระวังตรงส่วนนี้ไว้ด้วยในด้านอนาคต แต่ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าในช่วงปัจจุบันเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนเตรียมพร้อมไว้ให้คุณนะครับ ล้วนแต่อยากให้คุณประสบความสำเร็จอ่ะไว้ตรงกลางแล้วกันล้วนแต่อยากให้คุณเนี่ย เป็นมหาเศรษฐีเป็นคนร่ำคนรวยนะครับ แล้วตัวคุณเนี่ยอยากเป็นอยู่แล้วด้วยนะ ประเด็นก็คือยิ่งการลงมือทำหรือว่ายิ่งการที่เรียกว่า เสี่ยงโชคอะไรเงี้ย บอกเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมมากครับสำหรับคนที่ได้การ์ดใบแรกนะครับการ์ดใบที่หนึ่ง ต้องบอกไว้เลยว่าตัวคุณเนี่ยพร้อมที่จะทะยานเข้าหาความสำเร็จพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านเข้ามาต้องบอกไว้เลยนะต้องบอกไว้เลยครับว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่า อยากประสบความสำเร็จอยากมีความเป็นผู้นำ อยากที่จะให้คนอื่นนับหน้าถือตานะครับ เป็นคนที่ เป็นคนที่แบบหนึ่งในไอดอลที่คุณแบบต้องการเป็นอ่ะคุณสามารถเป็นได้ นะครับ ต้องบอกไว้ก็เลยได้เอ้ยต้องบอกไว้เลยนะครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยล้วนดลบันดาลให้คุณหมดแล้วในช่วงเนี้ย นะ ก็ขออย่างเดียวคือระวังหน่อยตรงสตินะครับถ้าคุณไม่มั่นใจอย่าเพิ่งลงทุนแต่ถ้าคุณมั่นใจแล้ว ผมแนะนำว่า ก็ลุยเลยนะครับเพราะบอกไว้เลยว่า ไพ่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่บ่งบอกมาในช่วงนี้ ล้วนขึ้นด้านการเงินยังไม่พอยังอวยพรให้คุณด้วยนะครับแล้วต่อให้เจออุปสรรคตัวคุณก็พร้อมที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านั้นคือจะทะยานเข้าไปหา สิ่งที่เรียกว่าอุปสรรคแล้วก็จะฟันฝ่ามันไปได้อืม ต้องบอกไว้เลยครับสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบแรกเนี่ยขอแสดงความยินดีด้วยครับว่าคุณเนี่ยมีดวงที่จะกลายเป็นคนร่ำคนรวยได้นะครับ อืมดีทีเดียวสำหรับคนที่ได้ไพ่ใบแรกเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขาดเหลืออะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอ มา สำหรับการ์ดใบที่สอง มา ใบที่สองนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา อ่ะใบแรกเลยแล้วกัน อืม พระนารายณ์แปลงกายโอเค เนื่องจากว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ ผ่าน ความยุ่งยากอะไรก็แล้วแต่ในอดีตมาความไม่มั่นใจความ แบบการที่คนอื่นเขาให้เราไปทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาแล้วเราแบบ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยากแสวงหาความหลุดพ้น อยากจะ ทำให้ตัวเองไม่อยากอยู่ในจุดจุดนี้แล้วฉะนั้น ในด้านการลงทุนเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ ใฝ่หา สิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ย หลุดออกไปจากวงจรหรือจุดจุดนี้ นะครับ ท้าวมารีวราชโอเคต้องบอกให้เลยว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่ง ที่ เรียกว่าพื้นฐานน่ะ พื้นฐานน่ะดูมีความเป็นคนร่ำคนรวยอยู่แล้วนะ อืม เป็นคนมั่งมีอ่ะหรืออาจจะเรียกว่าเป็นคนมั่งมีมาก่อนก็ได้ แต่ว่า ด้วยความที่ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ หาเงินเนี่ยเอาจริงๆนะลึกๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นคนที่แบบพร้อมเป็นผู้นำเป็นคนที่ อืม รักความยุติธรรมรักความถูกต้องนะครับ และด้วยอะไรหลายๆอย่างสิ่งเหล่านี้ มันส่งเสริมให้คุณนะครับในช่วงระยะเวลาเนี่ย เป็นหนึ่งในโอกาสที่ดีที่คุณสมควรที่จะลงทุนหรือการที่จะ หาอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยมีเงินทองงอกเงย เป็น เขาเรียกว่า เป็นไพ่ใบที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าท้าวมาริวราชเนี่ย เป็นตัวแทนของความยุติธรรมเป็นตัวแทนของ สิ่งที่เป็นสิ่งดีงามนะครับ ต้องบอกไว้เลยว่าตัวคุณเนี่ย ได้รับการ อวยพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ด้วย แต่ ก็อย่าเพิ่งเหลิงหรือว่า เขาเรียกว่าอะไร มีความยินดีเกินหน้าเกินตาเพราะ ตัวคุณเนี่ย เคยผ่านเหตุการณ์ที่เรียกว่า เคยแบบอาจจะโดนเหตุการณ์แบบล้างพอร์ตหรืออาจจะเคยโดนเหตุการณ์ที่เรียกว่าจากเงินที่เคยมีอยู่เนี่ยในบัญชีหรือใน อ่าในเงินในการลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณเคยผ่านประสบการณ์ที่ทำให้ เงินเหล่านั้นหรือว่าทรัพย์สินเหล่านั้นน่ะสูญเสียไปนะครับ จนบางทีเนี่ยคุณเนี่ยเห็นภาพหรือว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยย้อนกลับมาในช่วงปัจจุบัน ว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นอีกไหม อืม ซึ่งแน่นอนนะครับว่าตัวคุณเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นคนที่แบบมีความละเอียดรอบคอบมากขึ้นนะครับ จากในช่วงยุคอดีตไอ้เจ้านี้ นะครับทำให้ตัวคุณเนี่ย อืมถือว่าต้องมีความระมัดระวังในทรัพย์เสี่ยงที่มีความเสี่ยงสูงเนาะ ก็ต้องบอกไปเลยนะครับว่า The Tower เนี่ย ถ้าในด้านการลงทุนเนี่ย อันนี้คือผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะว่าคุณห้ามลงทุนในทรัพย์สินเสี่ยงเด็ดขาดนะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ย ชอบอะไรที่เรียกว่าพอเวลาซื้อแล้วแบบอยากปล่อยเอาไว้อะไรเงี้ยให้มันงอกแต่ความจริงแล้ว เนื่องจากว่าใจคุณเนี่ยมันอาจจะไม่ได้นิ่งพอขนาดนั้นนะครับทำให้คุณเนี่ยขายหรือว่าทำการแบบ เซลล์อะไรบางอย่างออกไปแล้วทำให้มันแบบ เกิดความแบบว่าเกิดความชิบหายเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พระนารายณ์ ต้องบอกไว้เลยนะครับว่า ถ้าเผื่อว่าพระนารายณ์ขึ้นมาในด้านการลงทุนเนี่ย นะครับชีวิตหลังจากนี้นะ โปรดอยู่ในหนทางแห่งความไม่ประมาทโปรดอยู่ในความแบบ ในศีลธรรมนะครับ เพราะบอกว่า ตัวตนที่แท้จริงเนี่ยของคุณเนี่ย เป็นคนที่เรียกว่า ชอบ วิธีการที่เรียกว่า มีหลักฐานมีเหตุมีผล ไม่ค่อยชอบการลงทุนที่เป็นแบบการลงทุนทิพย์ยกตัวอย่างเช่นว่าวันดีคืนดีมีกำไรโผล่มา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คุณจะเริ่มไม่ค่อยเชื่อมั่นแล้ว นะครับด้วยจากเหตุการณ์ในอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผ่านมาเนี่ยจะทำให้คุณเริ่มรู้สึก หวั่นไหวเริ่มรู้สึกแบบว่า เฮ้ย มันเป็นของปลอมหรือเปล่าซึ่ง ร้อยละแปดสิบเนี่ยต้องบอกไว้เลยว่ากำไรทิพย์ส่วนใหญ่ก็เป็นของปลอมแหละครับถ้าไม่แชร์ลูกโซ่มันก็เป็นของที่ปั่นตลาดเอาเพราะฉะนั้นถ้าคุณมั่นใจในความคิดตัวเองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะฮะ อืม แล้วในที่สุดจะเกิดอะไรขึ้น ต้องบอกไว้เลยนะฮะว่าคนที่ได้ไพ่ใบที่สองมาเนี่ย ตัวคุณเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งที่แบบเวลาหาเงินหาทองหรือหาอะไรมาได้เนี่ยคุณเนี่ย จะเอาเงินหรือเอาผลรางวัลเอาผลตอบแทนอะไรพวกเนี้ย มาให้ครอบครัวมาให้คนที่คุณรักคุณอยากจะ เอาสิ่งของหรือเอาอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาให้ลูกเมียหรือว่ามา สนองความต้องการของตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่า ตัวคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ เวลาหาเงินมาได้ใช่ไหม ก็แบบอยากจะเอามาใช้กับเรื่องโรแมนติกอยากเอามาใช้กับเรื่องส่วนตัวแบบ ชนิดที่เรียกว่า ระดับที่ คนรวยๆเขาทำกันนั่นคือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ นะครับซึ่งแน่นอนคุณมีสิ่งที่อยากซื้อคุณมีสิ่งที่อยากได้ แล้วคุณอยากทำเรื่องโรแมนติกอะไรก็แล้วแต่กับคู่ของคุณด้วยนะครับ โอเค ใบสรุป สำหรับคนที่ได้ใบใบที่สองเนี่ย ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า อืม อาจจะมีเรื่องกระท่อนกระแท่นเข้ามาบ้างนะ ในด้านการลงทุนในด้านการเงินอะไรพวกนี้ นะครับ เพราะตัวเราเนี่ยเหมือนกับว่าจะคล้ายๆเป็นการลอกเลียนแบบหรือ จะพยายามทำให้ตัวเองแบบ ดูมีดูแบบ คล้ายคลึงกับคนที่เรา คาดหวังไว้ว่าเราอยากจะเป็น อืม ซึ่งแน่นอนว่าดูแล้วเนี่ยเรามีความเด่น เรามีความแบบว่า อ่าดูเหมือนกับว่าจะกลายเป็นเขาคนนั้นได้ แต่ ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวเราอ่ะ อืม ต่อให้พระจันทร์จะฉายแสงแค่ไหนยังไงก็ไม่เท่าพระอาทิตย์นะครับ เพราะฉะนั้น โปรดระวังไว้อย่างหนึ่งว่า บางทีเนี่ย เราอาจจะต้องจับจ่ายใช้สอยอะไรพวกเนี้ยให้อยู่ในงบประมาณของเราเองนะครับ เพราะว่า เรื่องการใช้จ่ายนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เรื่องที่จำเป็นมากนะครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า โปรดระวังเรื่องการที่บางทีเนี่ย ตัวเรา อาจจะไป ยุ่งกับเรื่องอ่า เรื่องการเงินที่ไม่ดีนะครับ หรือว่าเป็นการลงทุนที่เป็นการลงทุนปลอมนะครับ อืมโปรดโปรด โปรดระวังไว้ด้วย อาจจะเป็นประมาณเรื่อง Forex ที ดี นะครับ หรืออาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่ something แต่ถ้าคุณมั่นใจแล้วว่าสิ่งสิ่งนั้นไม่ใช่นะครับ เงินทองที่คุณหามาได้เนี่ย ก็จะเป็นเงินเลี้ยงดูตัวคุณไปแทบจะเรียกว่าตลอดชีวิตเลยนะครับ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่านอกจากรักครอบครัวแล้วเนี่ย ยังชอบหลักการมีเหตุมีผลด้วย เพราะฉะนั้นคง ศึกษาข้อมูลมาอย่างดีแล้วนะครับ คงไม่ตกเป็นเหยื่อง่ายๆ เพราะว่าตัวคุณน่ะในอดีตเคยเจอเหตุการณ์หรือประสบการณ์อย่างนี้มาแล้วนะครับ โอเคสำหรับคนที่ได้ไป เป็นเอ้ยคนที่ได้ไพ่ใบที่สองนะครับ ก็ถือว่า ต้องดูนะครับ มีความมีหลักมีผลหน่อย ไม่ใช่ว่าจิ้มหรือว่าซื้อตัวไหน แล้วมันจะเป็นเงินเป็นทองนะครับ จะเป็นเงินเป็นทองได้ก็ต่อเมื่อคุณหาหลักการและเหตุผลในการลงทุนได้แล้วนะครับ โอเค ก็ถ้าเผื่อว่าขาดเหลือยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ใน ด้านใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคนที่ ได้ไพ่ใบที่สองโอเค มาถึงคนที่ได้ไพ่ใบที่สามกันบ้างแล้วกันนะ โอเค ก็จะเอ้ย แบบหนึ่งนะ ใบที่สาม หนึ่งสองสาม ใบที่สาม อืมฮึ นางสีดาลุยไฟ โอเค บอกไว้เลยนะครับว่า คนที่ได้ใบที่สามมาเนี่ย ในด้านการลงทุนตอนนี้เนี่ย ตัวคุณเนี่ย ดูมีอาการแบบ ขาด มีความแบบว่า มีความร้อนนะครับ มีความแบบว่าอยากได้เงิน อยากได้ทรัพย์สิน ด้วยความรวดเร็ว ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่อยากประสบความสำเร็จเร็วๆไวๆ เพื่อที่จะให้แบบคนอื่นเขาได้เห็น อยากจะรีบใช้ชีวิต อยากจะ เขาเรียกว่าอะไร อยากพิสูจน์ตัวเอง อืม ว่าไอ้สิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันทำได้จริง สิ่งสิ่งนี้มันคือทางที่ถูกจ้อง เอ้ย ทางที่ถูกต้องอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งบอกไว้เลยนะครับว่าตัวของคุณเนี่ย เป็นคนหนึ่งที่มีคนเนี่ยจับตามองอยู่เยอะนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะทางด้านการเงินเนี่ย มีคนสาปแช่งคุณ มีคนอยากให้คุณล้มละลาย มีคนอยาก เอ้ย มีคนที่อยากจะแบบ เออ ไม่ ไม่ชอบหน้า เออ <laughs> มีคนที่เรียกว่าอยากจะทำให้ตัวคุณเนี่ยแบบ เออ ออกไปจากวงการอะไรอย่างเงี้ยเลยฮะ แต่ว่าคงไม่ต้องมีเรื่องน่าเป็นห่วงมากนะ เพราะว่า อีกไม่นานเนี่ย ก็จะมี คนเนี่ย <laughs> มีคนมาช่วยเหลือ มีคนมาคอยชี้แนะนะครับ อาจจะเป็นคนที่มาให้องค์ความรู้เรา คนที่แบบมาคอยแบบ อาอาจจะเป็นลูกน้องที่แบบไว้ใจได้เนี่ย มาหยิบยื่นโอกาสมาให้อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าเป็นคนที่เราคิดว่าเป็นครูบาอาจารย์นะครับ แล้วเราไปเรียนรู้นะครับ วิธีการทำกำไรหรืออะไรพวกนี้มาแล้ว นะครับ ทำให้คุณเนี่ย เริ่มมีอาวุธ เริ่มมีความสามารถในการที่จะ ทำกำไรได้ <coughs> นะครับ เพราะบอกไว้เลยว่า บางทีเนี่ยด้วยความใจร้อนของตัวคุณเนี่ย คุณจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย มันเริ่มไม่เป็นดังใจ มันเริ่มแบบหากำไรได้แค่นี้ ชีวิตฉันอยากได้มากกว่านี้จะต้องทำยังไงต่อไป นะครับ มันมาในทรงๆนั้น ตัวคุณเนี่ยอาจจะต้องหาพรรคพวก หา community หา เขาเรียกว่า หาคนที่แบบ เป็นเพื่อนนักเทรด หรือ เป็นคนที่แบบคอเดียวกันนะครับ หรือว่าอยู่ในวงการธุรกิจคล้ายๆกัน เพื่อที่จะพูดคุย เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูล เพื่อที่จะ ทำอะไรก็แล้วแต่ คือคุณห้ามทำอะไรโดยตัวคนเดียวเด็ดขาด เพราะว่า ยิ่งอยู่ในสถานการณ์ยุคนี้ข้อมูลข่าวสารพรรคพวก หรือว่า ข้อมูลที่เป็นเรื่องแบบวงในอะไรเงี้ย คุณเนี่ยจะต้องมีพรรคพวกจะต้องมีแบบ คนที่แบบพร้อมที่จะสื่อสารและคอยแจ้งเตือนให้คุณนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์หลายๆอย่างไม่ปกตินะครับ เพราะฉะนั้นบอกไว้เลยนะครับว่าตัวคุณเนี่ยอาจจะต้อง อ่าจากคนที่อาจที่จะไม่เคยคิดจะต้องมีเพื่อนเนี่ยนะ อาจจะต้องหาคนที่แบบคอยพูดคุยหรือคุณอาจจะต้องหาสายสัมพันธ์หา connection อะไรอย่างนี้นะครับถึงจะทำให้แบบตัวคุณเนี่ยพอที่จะ อยู่ในด้าน ด้านนี้ได้นะครับ ในด้านการเสี่ยงดวงนะครับ โอเค อ่าอีกอย่างหนึ่งถ้าเผื่อว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีคู่ครองนะ คู่ครองของคุณเนี่ย ก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะนำพาเรื่องราวของทางด้านการเงินหรือว่าชี้ช่องทางมาให้คุณนะครับหลายๆครั้งเนี่ยตัว ของเขาหรือว่าเธอคนนี้เนี่ย ล้วนแต่ชี้แนวทางที่เคยทำให้แบบ เออในอดีตที่ผ่านมานะเคยสร้างเนื้อสร้างไอ้สร้างตัวจากไอ้การทำงานการทำเงินในรูปแบบประมาณนี้นะครับมาหลายครั้งแล้วแต่ประเด็นก็คือตัวคุณเนี่ยอาจจะ ไม่ฟังนะครับหรือ อาจจะฟังแต่ว่ายังไม่ได้ลงมือทำในสิ่งสิ่งนั้นอย่างเต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องบอกไว้เลยนะครับว่า ในด้านการเงินเนี่ยในช่วงนี้เนี่ย อันดับแรกสุดเลยคืออาจจะต้อง มีความใจเย็นนะครับ พอบอกว่า ตอนนี้เนี่ยการทำอะไรด้วยตัวคนเดียวเดียวๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการล้างพอร์ตได้แล้วก็ ถ้าเผื่อว่ามีคนรักอยู่ก็ ลองฟังความคิดเอ้ยความคิดเห็นของเขาคนนั้นนะครับหรือว่าเธอคนนั้น อ่า มันเป็นการลงทุนที่ต้องเรียกว่ามันเป็นการลงทุนระยะยาวนะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็จะได้ผลลัพธ์โป้งป้างโป้งป้างอย่างที่ตัวคุณคิด อืม <coughs> เพราะว่าบางทีเนี่ย การที่คุณเลือกธุรกิจตัวนั้นหรือลงทุนในสิ่งสิ่งนั้นไปเนี่ย ถ้าเผื่อว่าผลลัพธ์ยังไม่เกิดเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่า อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอันยาวนานนะ อืม ไม่ใช่ว่าแค่ระยะเวลาแค่วันสองวันเพราะว่า ตัวคุณเนี่ยถ้าเผื่อว่าลงทุนใน หุ้นหรือว่าทรัพย์สิน ที่ใช้ระยะเวลาอันยาวนาน ผลลัพธ์ยังไงมันก็ต้องใช้เวลา มากกว่าวันหนึ่งอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าคุณเนี่ยเป็นคนใจร้อนคุณอยากได้เงินมาเร็วๆไวๆนะครับ ในช่วงที่แบบวันสองวันแล้วก็อยากได้กำไรเลย แต่ว่าในธุรกิจจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ อืม พระลักษณ์ถือสอน โอเค บอกไว้เลยนะครับว่าในผลสรุปสุดท้ายเนี่ยถ้าคุณเนี่ยสามารถอยู่กับมันได้มากพอนะครับแล้วแบบ ทำกำไรจากมันเรื่อยๆต้องบอกไว้เลยนะครับว่าตัวคุณเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จได้นะครับ เป็นคนที่มีอยู่มีกินนะครับไม่ขัดสน อืม บอกไว้เลยว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบ จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอาจจะต้องระงับเรื่องความใจร้อนลงไปบ้างนะครับ อืม และก็ที่สำคัญที่สุดก็ต้อง มีพรรคพวกมีเส้นสายมี connection นะครับ อืมจะทำอะไรจะคิดอะไรเนี่ยก็ถ้าทำคนเดียวเนี่ย อาจจะทำให้เกิดการเอตัดสินใจที่ผิดพลาดเนาะ อืมส่วนการลงทุนในระยะยาวเนี่ย ผลตอบแทนยังไงก็มีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าคุณเนี่ยจะ เขาเรียกว่าอะไร แต่คุณเนี่ยจะรอคอยมันได้หรือเปล่านะครับ โอเคโดยรวมเนี่ยสรุปก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องโชคลาภของ อ่าคนที่ได้ไพ่ใบที่สาม ถ้าขาดเหลืออย่างไรก็คอมเมนต์นะครับที่ใต้คลิปวิดีโอ นะครับก็ขอสรุปจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับที่รับชม แล้วเจอกันใหม่